เฮียอีกแล้ว โอ้โห
<laughs> สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะ และเกมที่คุณรับชมในเกม Overwatch กันอีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เราจะมา1-1กันนะครับ ตาม Request นะครับเนื่องจากผมถามในเพจว่าอยากให้ผมตีกับใครนะครับ ซึ่งบางคนแม่งเหนือมนุษย์มากครับใครไปตีกับพี่เอกบ้างใครไปตีกับพี่เจบ้างมันบ้าหรือเปล่า <laughs> วันนี้ครับเราจะมาตีกับ Baby Killer หรือน้องไอของเรานั่นเอง นะฮะ ใครที่ดูผมนี่ก็น่าจะเห็นน้องบ่อยๆเนาะมาเล่นด้วยกันตลอดนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ศึกมิตรภาพนะครับ กระทืบมันในไอ
มาแจกคิวให้เขารู้
เฮ้ยมาโอเคกดสตาร์ทครับ
ปอดกับผมป่ะ
เฮ้ยเราต้องสุ่มเด็มันจะมีสุ่มตัวเว้ยมา let's go
หนึ่งลูซิโอกันป่ะ
เฮ้ยรอดูว่าจะสุ่มได้ลูซิโอเปล่านะฮะ มา
Entering the Nepal Sanctum.
Entering to Nepal Sanctum โอ้โห
Prepare for battle.
นาเปล่า
เฮ้ยทำไมอ่ะตัวอะไรก็ได้ทำไมอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
จัดปะ
ตัวอะไรก็ได้มาเด้ไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่โกงอยู่แล้ว
นะครับ9 win เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างสูสีนะ
โอ้โหตัวสิพี่ก้องแม่งทำลาย อ้าว
<laughs> อันนาบ้านมึงดิ
One kill.
มาโหมึงน่าจะแม่นปะวะนี่พี่ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เท่าไหร่
โอ้ยพี่เหมือนผมเล่นอ่ะผมเล่นอ่ะ
ผมแมปแม่งกว้างมาก แมปไอ้นี่นี่หว่ายึดจุดเลยนี่หว่า โอ้โหแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมาตีกันตรงกลางดิอยู่ไหนวะ
โอ้โห ยอมตะไนยิงไม่โดน
<laughs> ไม่โดนเหมือนกันกูก็จะโดนมึงโอ้โห
Prepare for battle.
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันเอาตัวที่ผมเล่นไม่เป็นนักตัวมา
สุ่มไงสุ่มกาลิกาลิกาลิสุ่ม
จัง
มา มันต้องหยิบ เอ้ย
โอ้โห
ไง
เล่น เบส
Everything can be hacked.
สุดๆ
เล่น
And everyone.
แบบท่าเดียวกันด้วยนะ Everything can be hacked มา
Miss me?
มีเรื่องให้เก็บไหมเนี่ย
I'm out of
ไม่มีอะไรให้เก็บเลย อยู่ไหนวะ
Gotcha.
โอ้
Ahorita regreso. See you later.
เอ้าอูถึงไหมอูถึงวะ
กองแพ้แล้ว
I might need this later. Looking for me? Gotcha.
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
Score
ไม่แม่นพอไม่แม่นพอตัวนี้
1-1.
เฮ้ยได้อยู่
กูชิบหายเลย โอ้
Prepare for battle. Select your hero.
โหดีว่าที่เล่นไม่เป็นเลยบอกเลย
ผมรู้ว่าพี่ก้องกดตัวไหนมา
มั่นใจ
มั่นใจสุด
ได้เลยถ้ามั่นใจก็ตามนั้นแหละ
ๆรู้ว่าพี่ก้องนั่นกดตัวไหนมา
มา งอ
นี่ไง
ท่า skin เดียวกันเลยครับมา
Fight.
เยี่ยมเหรอนี่คือโหมดมันสุ่มตัวนะมันสุ่ม3ตัวแต่แบบเล่นเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันหมดเลย เขาเรียกว่าเล่น main เดียวกันนะครับผมกับไอนี่คือ ถ้าเล่นกันจริงๆคือ DPS ทั้งคู่นะ เอ้
โอ้โห
ยเอาดิเจ้าพลาดแล้วเจ้าคลิกขวาไปก่อนอะ
Score
เย้
2-1.
โอ้โห
เอ้ยลู ซิโอว่ะ
Prepare for battle. Select your hero.
ลูซิโอ number one
เหลืออันโซดิ
ลูซิโอ number one ว่ะ ลูซิโอนี่ก็เล่นคือมันถามว่ามันสู้ได้ไหมมันสู้ได้แต่ว่า damage มันไม่แรงพอที่จะฆ่าให้ตายไง ลูซิโอมันยิงตึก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  แต่ถ้าพิวๆทีก็ หน้าสั่นเหมือนกันอะ <laughs>
With every death
มึงเอ้ยแต่ถ้าเขามาพิวๆมาแล้วดันผมร่วงนี่คือจบเลยนะ
comes honor. With honor, redemption.
เล่นมา4เกมนะนี่เกมที่4นะครับที่ตัวละครไม่เหมือนกันนะครับ
เออ อ่ะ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  ชิบหายเลย
มาไอมึงมา
Hello. Greetings. See that which is unseen.
โอ้โหยิงยากนะยิงยากนะเนี่ย โอ้ยยิงไม่ได้โอ้โหมันเร็วอ่ะเย้ย โหมันเข้าตัวคือถ้าเข้าถึงตัวแล้วแม่งโอกาสสู้ได้มันน้อยมากเว้ย
2-2. Prepare for battle. Select your hero.
โอ้โหทำไมแต่ละตัวมายากจังวะ
เออ ตายแน่แน่ตายแน่แน่
เอาเว้ยโหแม่งตัวละครแม่งสุ่มยากมากอ่ะ มา
ตัวเดียวกันแน่แน่
ไม่นะ <laughs> อีกแล้วเหรอ โอ้
Everything can be hacked.
ยตัวเดียวกันอีกแล้ว
And everyone. Looking for me? Hey there.
โดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
Translocating. I might need this later. Beacon in place. Miss me?
เฮ้ยยิงไม่โดน
โอ้ เอาเว้ยเอาเว้ย
¿Qué onda?
อยู่ไหนวะ เฮ้ยจะตายแล้ว โอ้โห นัดเดียวอ่ะไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยิงยากมากโอ้โห
Prepare for battle. Select your hero.
รู้เลย
โอ้โหยิงยากมากอ่ะ
เจ้าไมโลน้อยไปแล้ว
โอ้ my god ไม่ถนัดนะตัวเล่นแบบนี้ไม่ค่อยถนัดเลย ชอบแบบกดค้างไง ไอ้เป็นตัวที่ต้องยิงใกล้ๆสู้กันโหแล้วเมื่อกี้จะชนะอยู่แล้วอะ
<laughs>
มา <laughs> กูว่าแล้ว
Fight.
ผมเชื่อว่าที่เลือกกันมันเหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามันแพ้ทางกันทั้งคู่ไงไอ้สองตัวนั้นมันแพ้ทางไงมันแพ้ทางลิง
เออ
ใช่ปะล่ะ
ยกเว้นแต่ตะไนจะโหดจริงๆ
ใช่เป็นสไนแบบ กระโดดมาแล้วปักปักปักอ่ะซึ่งมันยากไง โอ้โห อันนี้มันวัดกันแบบสุดๆ ว่าไง เอา
หมาย
โอ้ my god โอ้ยเย้ย โอ้โห
ตายละ
เล่นไม่เป็นลิงผมเล่นไม่เป็นเลย
ไม่เรียวเลียว you know
กล้าพูดเลยว่าลิงเล่นไม่เป็น
Prepare for
โอ้โหแต่ละตัว
Select your hero.
เหนื่อยใจจัง
เออ
เหนื่อยใจจริง
ผมเนี่ยอังเหนื่อยใจตาเนี้ยแพ้แล้ว
เฮ้ยไม่แพ้หรอก คือแบบแม่งสุ่มตัวมาได้แบบเฮียคือมันไม่มีฝั่งแบบฝั่งซ้ายสุดไม่มีเลยนะดีบง DPS แม่งมาอยู่76
มีดูฟิตไหม
มา ดูมฟิตจะมาไหมวะ
เออ
One shot.
เอาว่ะเอาว่ะ
One kill.
เอาว่ะ
Hello.
มา ตายว่าเกมนี้น่าจะยื้อกันนานฮะ น่าจะไม่ได้แบบแป๊บๆจบนะ บอกเลย อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย รู้ได้ไงวะ เฮ้ย
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
Select your hero.
โอ้โห
จริง
โอ้โหแล้วอะไรดีเนี่ย
ต้องมาเตียนหนึ่งตรงนี้
มา ผมไม่เล่นอะไรเลยครับแม่ง แหนแนนมาเจอกับ
แน่แน่
โอ้โหกูว่าแล้ว
Fight.
ผมไม่บุกผมบอกเลย
เอาเหรอไม่บุกเหรอ ดุดดุดดุด แค่วิ่งไปก็หลายวันแล้วอะ วิ่งไปก็โคตรนาน อุ้ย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  เฮ้ยมาเด้มาเด้ มาเด้จะมาสู้กูปะล่ะ
จีบไป
มาเด้มาเด้อ๋อจอจอจอ จริงๆถามว่ามึงโดน damage กูทำอะไรกูได้ไหมกูก็หิวเลือดอะ มาเด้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 
ที่ว่าแล้วไง
มาเด้มาเด้ รู้นะว่าวางป้อมอ่ะรู้นะรู้นะ
เอ้าหือ
กาจะหยิบสุเมตตาเหมือนกันตอนแรกอะ โอ้โหมาว่ะ เกนจิ number one ว่ะ
เย็นจีป่ะ
เกนจิเหรอ เอ แม็กคีผมว่าแม็กคีดีกว่า แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะฮะ แต่ถ้าโดนแบบปาสตันได้ทุกอย่างจบเลยนะ เดี๋ยวรอดูครับมา งอกูว่าแล้ว
身は捨てても
เราเคยมีประวัติครับตอนสู้กับโดมมี่
名利は捨てず。
มือสั่นเลยแม่งเอ้ย โคตรตึงอ่ะ
เฮ้ยไม่ตึงหรอก
ไอพี่ก้องผม4 เหรียญทองเหรอพี่
ไอ้เหี้ยมึงจะแข่งกับใครอะมึงสีได้ไงวะมึงฮิวเหรอ
เอ้ยสามหลัง
เอาจะถีบคิวเหรอ
มีฮิวด้วยมีฮิว18
Come on.
โคตรตอดอ่ะ
นี่แหละกูก็โดนโดมี่ฆ่าอย่างเงี้ยแหละ โดนโดมี่มั่งตอดกูจนแบบ
I am ready.
ยิงไม่โดนด้วย อย่า
<laughs> หาชิเมะ
始め。
ไม่โดนเจนนี่
นั่นโอ้โห
จากบทเรียนรู้ครั้งที่แล้ว สอนให้ผมรู้ว่า
รู้ว่าอะไรรู้ว่าอะไรว่าอะไร
รู้ว่าไม่ควรเล่นอีกสองกับก่อนหน้านี้
<laughs> เฮ้ย ใจต้องมา
โดนเที่ยไม่เจอหรอกไอ้เหี้ย
วาจาต้องได้ มา โอ้ท่าเดียวกันด้วยนะ น่าจะ ใครตั้งป้อมก่อนแล้วยิงก่อนอะแม่งชนะเว้ยบอกเลย
จริงเปล่า
จริงเด้ มา อ๋อ อุ๊ย
ถึงพอยกลางแล้วน่ะ
ก็แย่ละ แหม่ถึงพอยกลางก็แย่ละ อะไรอะไร ยิงไม่โดน เอาเด้เอาเด้เอาเด้ <laughs> กูว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งอันติกันก่อนอะ มาเด้มาเด้มาเด้ อ๋อเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ มาเด้มาเด้ มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
30 seconds remaining.
อู้เอาว่ะเอาว่ะ อู้เลือดไม่พอแพ้อยู่แล้ว
อืม
เลือดสู้ไม่ได้โอ้โหมันอันติเลย
5.
บุ้มโอมโอ้โห
Prepare for battle.
ไม่เล
Select your hero.
ย
โอ้โห โอ้โห คือมาแต่ละตัวแม่งเล่นยากมากอ่ะ
เล่นไม่เป็นอ่ะ
มันสู้กันไม่ได้อ่ะ แต่ก็โอเคแหละ คงต้องหยิบมาฮะตัวนี้ มา
เลเซอร์แน่ๆ
<laughs>
Never stop fighting for what you believe.
เอ้ยไม่แน่ผมก็อาจจะแพ้นะผมเล่นเลเซอร์ไม่เป็น
เฮ้ย
เลเซอร์ยีวีโดน
เทเซอร์มัน recall มัน heal ตัวเองได้นะเว้ย
ผมเล่นไม่เป็น
Hello.
แต่จริงก็ไม่คิดนะว่า map นี้มันจะใหญ่ขนาดนี้ไง นึกว่ามันจะเล็กๆ มา
Ahlan.
กว่าจะเดินเจอกันนั่ง โคตรนาน
Walk it off.
มาเด้
อ๋อ
This will help.
Let's try that again.
เรียบร้อยโหเรียกได้ว่าสูสีมาก
เล่นไม่เป็นแม่งเลย
เอ้ยดูฟิตว่ะเฮ้ยไอ้ต้องดูฟิตแล้วอย่างเงี้ยต้องดูฟิตด้วยกันแล้ว
เฮ้ยดูฟิต
เฮ้
ผมว่าแม่ง
ยต้องดูฟิตแล้วมาดิ
จัด
มาวะเหี้ยศึกประลองดูฟิตแคทเกมมิ่งว่ะ
ห้ามยิงเปล่าห้ามยิงเปล่า
เอ้ยเอาได้ห้ามยิงห้ามยิงได้ดูฟิตมาห้ามยิงห้ามยิงมา
อย่างเดียวอ่ะ
งอหน้านี่โคตรหื่นกามเลยสัส หน้าแม่งหื่นกามมากเห็นหน้าปะ
Conflict do we evolve?
อีหน้าแม่งแบบโคตรแบบ
ห้ามยิงนะห้ามยิงนะ
โอเค มา โอ้ยเล่นยากนะเนี่ยห้ามยิง
อย่างเดียว
มา
เฮ้ย เหี้ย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 
ห้ามยิง
โอ้ แม่งเอ้ย
ห้ามยิงห้ามยิงเมื่อไรห้ามยิงอ่ะ
โอ้โห
ไง
จบแล้ว
พลังแห่งดูมฟิช
พุ่งลงไปเที่ยวเลย
แม่งมึงแค่คือจริงๆดูมฟิชคือไม่ได้ skill ดูมฟิชคือถ้าต่อยแล้วโดนกำแพงปุ๊บแม่ง โอกาสตายมึงสูงมากแล้วอ่ะจริงๆ ใช่ปะล่ะดูมกิมโดน damage ดิ ต่อยเข้าไปแล้วเหลือ
ถ้าตะกี้พี่ก้องยิงผมว่าตายแล้วไง
ใช่ วะ
With every death
มือคลอง กับมือไม่คลอง
comes honor.
ฮันโซ number one ว่ะ
With honor, redemption.
เดินกันแบบ3 วันอะ มา อ๋อเห็นละ
See through the dragon's eyes.
อุ้ย อุ้ย เอาว่ะเอาว่ะ ด่านมันไกลสัตว์จริง <laughs> เฮ้ย
ดูปิดว่ะแก้มือแก้มือ
ไอ้ดูฟิตว่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแก้มือแก้มือ
ต้องแก้มือแล้วแหละ
โนยิงโนยิงอ่ะดูฟิตอ่ะเฮ้ยดูฟิตกูท่ากระหายสุดแล้ว <laughs> เอ้าเป็นเสือดาวไงเขาเป็นเสือดาว
ถ้าแบบกูจะเย็ดตูดมึง
<laughs> หน้ามึงน่ากลัวมาก กูชอบอ่ะชอบมากอ่ะ แอนแอน <laughs> มา
มึงโดนบัดตูดแน่
Through conflict do we evolve?
มาครับ ไอ้ปืนทางซ้ายของมันคือปืนอะไรวะ
อะ
มันออกแบบปืนมายังไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
งงปืนแม่งที่หาย
มันเหมือนมันเป็นเม็ดอะไรสักอย่าง อยากให้ดูฟีดเป็นแทงค์มากอ่ะ
มาเว้ยมาเว้ย มา
Hey there.
เฮ้เด้
Hello.
ฮัลโหล อ๋อรอ เอา
เฮียอีกแล้ว โอ้โห
Score
อีเหวบ้าเอ้ย
เฮียน่าสั่นอะ
Select your hero.
โอ้ย เอาละกูจะ เฮ้ยลูซิโอป่ะ มาลูซิโอ number one
คุณจับผมน้อยไปแล้ว
เฮ้ย
ผมอะ
ได้เลย
DSP สแตงกี้
ใครวะ
ยูโนสแตงกี้
เขาคือใครวะ
ลูซิโอนนัมเบอร์วัน
โซน number one นี่มาโอ้แค่ตอนไต่นี่ก็เทก็ชนะแล้วจริงๆ
ผมมาถึงก่อนนะ
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ย ลงไอเหวเหี้ยอีกแล้ว ไอเหวเหี้ย
เออเออ
ไอเหวเหี้ย
เออเออ เออเออ โอ้ยิงยากมากครับยิงยากมาก โอ้โหสู้กันยากว่ะ โอ้ยจะจบไหมวันนี้ โอ้ เอ้
เฮ้ย
ย วู้ฮู้
คือ
ไงล่ะมึง
เป็นไปไม่ได้
ว้า
ฟุกอย่างเงี้ยคนฟุก
ดูเพลเทปนะแมท
ยิงได้ด่าฟุกไว้ก่อน
งอ งอไงล่ะ
กูเย็ดตุนมึงสำเร็จแล้ว
ดื้อดื้อดื้อ อะไรเออบ๊ายบาย
โคตรแย่
โอ้ my god เฮ้ยถือว่าสูสีนะ เฮ้ยถือว่าสนุก
ผมเสียใจตรงที่
มันเลย
ยิง76ผมตายได้ไง
ไปไหนเลยเนี่ย โอเคครับ
ต้องยิง 76ผมตาย
เฮ้ยเทพนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สูสีกว่าทั้งสองคนนะครับเพราะว่าอาจารย์ที่ผมพูดกันตรงๆคือ เรียกว่าเหมือนแบบเวลาในการเล่นมันต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าผมกับไอก็เล่นกันมานานแล้วล่ะเกมนี้เนาะ แล้วก็ไต่ลงไต่แรงกันมาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็เป็น main DPS กันทั้งคู่นะครับก็เลยค่อนข้างสูสีกันนะก็วันนี้ถือว่าสนุกมากนะฮะก็มีสลับแพ้สลับชนะบ้างนะแต่สนุกดีแล้วคือยังไงมันก็อยู่ที่จังหวะแหละครับใครปล่อย
ดูเมน
skill โดนก่อนใครปล่อยก่อนวัดกัน หนึ่งหนึ่งมันวัดกันเยอะใช่ไหมล่ะมันไม่เหมือนแบบเล่นเป็นทีมอ่ะอันนี้มันวัดกันว่าใครปล่อย
ดูปิดอีกดอก
skill ก่อนแล้วปล่อยไม่โดนก็คือจบ เนาะ ก็โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าอยากให้ไปสู้กับใครนะครับถ้าผมพาใครมาได้ผมจะพามานะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ
เอโอ๊ะโอ๊ะ
ฟุกเฮียอะไรสัตว์